สวัสดีครับห่างหายกันไปโอ้โห
สวัสดีค่ะ นานเหลือเกิน
นานนะ <laughs> เกือบเดือนคือไม่รู้ว่าจะทำเล่นในของ Master Duel ก็ deck มันก็เดิมๆไม่รู้จะเล่น deck อะไรดีก็เลยเอากลับมาเป็นแบบเปิดบล็อกค่อนข้างเปิดบล็อกละกันก็คือเป็นอาจจะเป็นเดือนละ1ครั้งหรือเดือนละ1-2ครั้งเพราะว่า เปิดบล็อกอะของที่ออกอะส่วนใหญ่มันจะออกประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งแล้วแต่ product บางทีมันก็จะออกมี product พิเศษออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆอะที่ผ่านมามันมีบล็อกที่เป็นบล็อกอัศวินอัคคีแต่เนื่องด้วยว่าบล็อกอัศวินอัคคีอาจจะไม่ค่อยอินเป็น
ค่ะ
World Premiere Pack ที่มันออกมาปีละ1ครั้งซึ่งไอ้ World Premiere Pack เนี่ยมันก็จะรวมของที่ออกเคยออกใน OCG แล้วมาออกในเคยออกใน TCG แล้วมาออกใน OCG แต่ว่าอันนี้เราไม่ค่อยอินเท่าไหร่ก็เลยแบบ
ไม่ได้ซื้ออ่า
ไม่ได้เปิดเนาะ ส่วนละอันนี้ เราก็จะมาเปิดบล็อกเช่นกันแต่ว่าไม่ใช่บล็อกนั้นจะเป็นบล็อกที่เก่ากว่านั้นหน่อยนะครับก็จะเป็นเจ้านี่เลย ทะแดนนะครับเป็น DP เนาะ DP ก็คือเป็น
ว้าว
Duelist Pack เนาะคือซึ่ง Duelist Pack เนี่ยมันจะออก ปีหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งสองครั้งไม่มั่นใจนะแต่ส่วนใหญ่แล้ว Duelist Pack ที่ออกเนี่ยมันจะเป็น character การ์ดที่เป็นเกี่ยวกับ character ตัวละครในเกมหรือว่าในมังงะของ Yu-Gi-Oh! ซึ่งรอบนี้นะครับเป็น Duelist Pack of Brilliance ก็คือมันอาจจะเล่นคำจากคนนี้นะครับคนนี้ก็จะเป็นชื่อว่า มิคาเอล
งานมิคาเอล
ไม่ใช่มิคาเอลมิซาตัวนี้มีชื่อมิซาจำผิดมิซาคล้ายๆมิซาเอะ
มิซา
<laughs> มิซาก็จะเป็นหรือใน
อ๋อ
OCG ก็จะเป็นพวกบาเลียนคิงเป็นผู้นำตัวแก๊งบาเลียนในภาค Exceed นะครับก็ที่เขาใช้ก็จะเป็นในส่วนของ Tachyon นะครับแล้วก็ในบล็อกนี้ก็จะมีทั้งหมด3ธีมด้วยกันก็คือ Tachyon แล้วก็เป็นของไคบะที่เป็น ABC นะครับเป็นหุ่นยนต์เสริมของ ABC แล้วก็เป็นของเสริมของสกายนะครับไอตัวเขาเรียกอะไรนะตัวผู้หญิงจำชื่อไม่ได้
สกายสไตรเกอร์
ไม่ใช่ <laughs> เป็นตัว เดี๋ยวเราเปิดดูแล้วกัน
เออลืมชื่อลืมชื่อ
เนาะว่ามันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้เฉยเลยนะครับก็1กล่องนะก็จะมี15ซอง
มี bonus pack ไหม
ไม่มีเพราะวันนี้เป็น product กล่องเล็กนะ 1ซอง
อ่า
มี5ใบนะครับส่วนฟอยล์ไม่มั่นใจเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับซึ่งกล่องนี้ ที่เรามองหาไม่ใช่อย่างอื่นเลยเพราะว่า meta ตอนนี้เลยมันจะเป็นในส่วนของ ไรเซลเป็นหุ่นยนต์ Exceed ของ DP ล่าสุดไม่ใช่ DP สุด Build Pack ล่าสุดนะครับอันนี้มันก็จะมีของเสริมของไรเซลก็คือใบ search ของ Tachyon นะหรือว่า search อย่างอื่นก็ได้เช่นกันซึ่งใบนี้มีราคาถึง super rare นะราคาถึง600ถึง700 บาทแล้วแต่นะอันนี้คือแค่ซูเปอร์นะแล้วมันมีโอกาสลุ้นออก
ว้าว
secret rare ในราคา 1,000 บาท
ว้าว
ซึ่งกล่องเนี้ยราคา ที่ผมได้มานะไม่รู้คนอื่นได้มาเท่าไหร่แต่อันนี้คือ 1,050 บาท
อ่า
เราก็
ก็เกือบเกือบอยู่เนาะก็
เรียกว่ามาลุ้นหวยดีกว่า
เออ
เรื่องลุ้นหวยเราชัวร์อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้ ก็คือเราจะมาเปิดหาใบนั้นกันนะครับ เราก็มาลองดูว่าถ้าสมมติกรณีคนอื่นไปหาไปเปิดกันแล้วเนี่ย มันคุ้มไหมในการเปิดบล็อกนี้หรือว่าซื้อแยกดีกว่านะครับ โอเค เรามา เริ่มกันเลย เรามีแค่หนึ่งกล่องนะโอเค
มีกล่องเดียว
แล้วให้น้องคามิโนะเปิดเลย หายไปนานนะเกือบเดือนเลยนะ ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยเนาะ
ใช่เรามาเปิดบล็อกเก่าด้วย
แล้วเปิดบล็อกเก่าด้วยประเด็น <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเปิดบล็อกเก่าแต่เรามาหาของ meta ใหม่ไง
ใช
ครั่บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของ JA นะครับผม มันก็จะขึ้นเลย เนาะโอเค ติดไปก่อน จึ๊บ15 ซองนะครับผม
เราถ่ายกันวันที่แบบแดด
นี่นะ
แดดแดดเนาะ
แดดดีเหลือเกิน 1 2 3 4 5 นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าใกล้บ้านท่าน หรือจะเป็น
เอาตัดไหมคะ
ร้าน ใหญ่เลยนะครับ ในส่วนของโมเดิร์นการด้วยเช่นกันนะจ๊ะ
ใครอยู่ต่างจังหวัดก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีออนไลน์
สั่งกันรัวๆ ไม่มั่นใจว่า 1 กล่องเนี่ยการันตี secret 1 ใบแน่ๆแล้วหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอตัด
หวาดเสียวกลัวตัดโดนการ์ดจังเลยเดี๋ยวนะ
แล้วตอนตัดเสร็จทีเดียวเราค่อยเอาแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค 1 2 3 4 5
เพราะว่ากล่องเดียวเอง
เพราะว่ามีแค่กล่องเดียว แล้วกล่องหนึ่งมีแค่15 ซองด้วยประเด็น
<laughs>
มันเซ็งตรงที่มาเปิดของเก่า แต่คือไม่ว่าจะลุ้นหวยอะไร เราก็ต้องลุ้นของกล่องที่มีราคาสิไม่ว่าจะกล่องเก่ากล่องใหม่นะ แล้วก็สำหรับสิ้นเดือนตุลานี้นะครับ
ใช่
ออกแล้วนะสำหรับบล็อกที่ เรียกว่าสาวกฮีโร่รอคอยนะฮะไม่พลาดแน่นอนกับเราก็ต้องเปิดแน่นอนนะครับผม
ฮีโร่เหรอคะ
ก็จะเป็นของบล็อกของเสริมอื่นๆ แล้วก็หลักๆหน้ากล่องเนี่ย จะเป็น Supreme King นะ เป็น Evil Hero เลยนะจ๊ะ ไม่เคย
เอ้ยเราลืมว่านับว่าซองครบหรือเปล่า
15 ซองนะ Evil Hero ยังไงเราติดตามกันสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ สิ้นเดือนนี้เราจะไปเปิดกันถึงที่ญี่ปุ่นเลย นะครับ ก็ รอติดตามกันได้นะครับผม ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าแล้วเราก็ไปเปิดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ
โอเค
XYZ ของเด็กไคบะนะครับ โอเคอ๋อรู้ออกแล้ว Trick Star <laughs> ก็นึกชื่อตั้งนาน Trick Star ครับ ABC นะครับ เคยออกมาเป็นในส่วนของ SD ครับ รีออกมาเป็นในส่วนของ normal นะสำหรับใครที่อยากเล่น ABC หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กกล่องนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลย มันน่าจะเปิด 3 กล่องแล้วเล่นได้เลยนะครับผม
น่ารัก
ในส่วนของ Trick Star ครับผมใน Tachyon นะครับผม ภาวนาให้ได้ Tachyon ใบเสิร์ช
มันเป็นอะไรคะมันเป็น
มันเป็น super rare มันเป็นเวทมนต์
การเวทมนต์สีเขียว
มันเป็นเวทมนต์สีเขียวแล้วก็แบบ มีท่ายิงปิ้วๆเหมือนท่ายิงปิ้วๆนะถ้าจำไม่ผิด
อืม
ABC นะครับผม Trickstar นะสำหรับ deck นี้ Trickstar ก็ ใครเป็นสาวกก็จัดเลยนะครับสัก 2-3 กล่องได้โอกาส นอกจากได้ deck ที่เราเล่นด้วย แล้วก็ได้ลุ้นใบแพงด้วย
อืม
นะครับ เปิดมาตั้งนานฟอยไปไหนวะเฮ้ย นี่ไงที่เราพูดถึง
ฮะ อะไรอ่ะ
ใบนี้แหละ
ใบนี้เลย
ใบนี้เลย
ได้เลย
ได้แล้วนะครับ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับใบนี้
<laughs> เอาทำไมได้ปกติเราตั้งไม่ได้ดิ
ผม บอกเลยเราไม่ได้นะแต่ถ้าใบนี้ได้ secret เราก็จะ
ก็จะยิ่งดีมากเอ
รวยกว่านี้ ที่เราเปิด
อ
คือเราไม่ได้เล่นอะไรหรอกนะแต่เราอยากได้ใบนี้เปิดลุ้นว่าใบนี้นะครับก็ได้มาเลยนะจ๊ะเป็น
อ่า
super rare นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณราคาปัจจุบันนะครับก่อนที่จะออกเป็น meta ที่เป็นไลเซลอ่ะก็อยู่ที่ประมาณ 600-700 อยู่แล้วพอออกเป็นไลเซลมาก็อยู่ที่ประมาณเท่าเดิมเลยหรืออาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมประมาณ700นะครับก็ไม่แย่เพราะกล่องมัน 1,050 บาทที่ผมได้มานะอันนี้ไม่มั่นใจแต่ว่า
อืม
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เราจะได้ซูเปอร์อยู่ไหมนะ
เรามันมีโอกาสออก secret ซ้ำไหม
เอ้ย secret secret secret
หรือออกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ QSE ของ Tachyon ที่เป็น Alternative Art นะครับ
อ๋อมี QSE ด้วย
ใช่ number 107นะถ้าโชคดีพอนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราเช็คแล้วข้างๆแล้วไม่มี
อืมไม่น่าได้นะ
นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ABC แล้วพวกแก๊งบาเลียนนะครับผม นี่ตัวนี้เลยอันนี้คือเป็น art เก่านะ Tachyon แต่ว่า Alternative Art เนี่ยออกเฉพาะ Quarter Century
อ
Secret Rare นะครับ
ืม
ครบรอบ 25 ปีนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นใบ search เช่นกันอันนี้จะเป็นใบ search ของใบนี้อีกทีนะครับ search กันไป search กันมา
อืมวนของ
โอเคครับผม Ultra Rare ครับได้มาเป็นในส่วนของ น้องคนนี้น้องคนนี้ก็เป็นตัวเล่นเหมือนกันแต่ไม่ได้แพงมาก ของ Tachyon นะครับถอด2ไส้สเปรย์นะครับ number ถอด1ไส้ปะเอา number มาทับได้เลยนะครับผม เป็นเอฟเฟกต์แปลงร่าง Trickstar ครับน่ารักเช่นกัน super rare
เก่งไหมคะ Trickstar เนี่ย
Trickstar นี่คือเป็น deck ที่เน้นลด life point คู่ต่อสู้นะโดยการทำ
อ๋อ
action ต่างๆนะครับ
น่ารักดี
deck burn life นะ โอเคเราจะได้ฟอยล์กี่ใบนะ หรือมันมี secret หรือเปล่าเนี่ย
เออมันต้องมีเปล่ามันน่าจะต้องมีทุกบล็อกนะ
Secret ออกแล้วนะครับเป็นใบที่เรียกว่า
อ้าว
ABC แล้วกันแต่ว่าเป็นใบที่ ถูกที่สุด
ตาย
ไปตายแต่เราไม่สนแล้วไงเราได้เวทแล้ว
เราได้แล้ว
ไม่สนแต่ถ้า ออกมาดีกว่านี้ก็ดีนิดหนึ่งเป็นจอยสติ๊กนะครับมันเหมือน Enemy Controller นะครับ โอเค Ultra Rare อีกหนึ่งใบครับผม
น่ารักอ่ะ
Trickstar นะครับ ธาตุน้ำนะ ฟอยล์มาทั้งหมด5ใบแล้วนะครับผม
พี่เล่นเป็นไหมคะไอเด็กเนี่ย
ไม่เป็นเลย
เนาะ
เป็นคร่าวๆนะครับ นี่ครับ จริงๆ deck A B C แล้วก็ตัวที่เสริมมันเป็น X Y Z ถ้าเป็น X Y น่าจะ X Y Z ถ้าจะไม่ผิด ก็ น่าเล่นนะครับค่อนข้างที่จะX Y Z ใช่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างลำนานไปหน่อยแต่ว่าค่อนข้างแต่สนุกแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำ deck Tachyon นะครับค่อนข้างเท่เลยแต่ว่ามันต้องใช้ใบนี้3ใบเลย
อืม
นะครับใช้เยอะหน่อย แล้วก็ของเสริมมังกรต่างๆนะครับ มันยังมาให้ช้ำใจอีเวน
เอา
อันนี้มี controller นะครับ ซ้ำอีกหนึ่งใบนะครับ อ๋อ ฟอยล์6ใบเลยเหรอ ค่อนข้างดีนะครับ บอกฟอยล์6ใบ เมื่อก่อนนี้ฟอยล์อยู่ที่ประมาณ5ใบนะครับสำหรับบล็อกเหล็ก อันนี้ออกมา6ใบก็ถือว่า ไม่แย่เนาะ โอเค อาจจะไม่ได้รู้ชื่อมากทุกตัวนะครับ อ๋อ อันนี้คือคล้ายๆเวทออกมาเป็นบูเทียนะครับ อันนี้กับดัก อาจใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเคสรุปผลประกอบการทั้งหมด <coughs> 6 ใบ
ได้ใบที่ต้องการด้วย
กับเจ้าบล็อกนี้นะครับ ถ้าถามว่าตัดใบนี้ออกแล้วที่เหลือ ยังพอไหวไหมกับราคาประมาณนี้ ไม่รอด
ไม่รอด
<laughs> ตอบเลยไม่รอด คือเปิดบล็อกนี้นะครับ ยังไงก็ต้องได้ใบนี้เท่านั้นนะ ถึงจะแบบ
ถึงจะพอถูไถได้อืม
พอจะ cover เรียกว่าดีเลยแหละค่อนข้างดี เหมือนเราไปซื้อแยกแหละ แต่ว่าพอซื้อแยกปุ๊บมันไม่ได้ลุ้นไง เราอยากลุ้นไง
อืม
เราเป็นสายกาชาอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ก็รวมหลักๆเนาะ ก็ถ้าเป็นคร่าวๆราคานะปัจจุบันถึงไม่ใช่ราคาตอนที่ออกเนาะ เพราะว่าตอนราคาที่ออกแล้วไอ้พวกนี้จะราคาสูงกว่านี้ แต่นี้ก็จะตกลงมาเรื่อยๆตามกาลเวลาเนาะ แต่ว่าที่ไม่ตกเลยก็คือใบ search ใบนี้นะครับ ใช้เป็นในส่วนของ deck ไรเซลหรือว่า deck อื่นๆที่เป็นสามัญได้เช่นกันเนาะ แต่ว่าเงื่อนไขมันต้องมีพวก number 101ถึง107 อยู่ใน Extra Deck ด้วยเช่นกัน ยังไงก็ลองศึกษาแล้วลองไปเล่นดูกันดูนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้
เออห่างหายกันไปนาน
คันมือห่างหายมาแล้วแบบคันมือด้วยก็เลยมาทำสักหนึ่งคลิปนะแล้วพยายามที่จะทำให้ได้เดือนละ 2-3 คลิปละกันเนาะ2คลิปอาจเป็นขั้นต่ำเนาะกันเนาะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe อีกครั้งหนึ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นแล้ว
แล้วเราก็จะไปโชว์เปิดบล็อกที่นู่นเลยว่าดัวที่นู่นเกลือหรือเปล่าแล้วจะมีอาจจะมี collab กับอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย